วันพุธที่ 26 พฤษภาคมนี้ ช่องส่องผี พบกับ
โจทย์วันนี้นะครับก็คือว่าเรากำลังจะตามเรื่องของ ฆราวาสบรรลุธรรม ตั้งแต่สืบกันมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์มาเนี่ยน้อยมากที่จะได้ยินเรื่องของฆราวาสบรรลุธรรม
คุณแม่บุญเรือน อุบาสิกาบรรลุธรรม
ทีนี้เนี่ยคือประวัติของแม่บุญเรือนคุณผู้ชม เป็นอุบาสิกาที่โลดโผนมาก คือมีทั้งหูทิพย์ ตาทิพย์
ค่ะระลึกชาติได้
ระลึกชาติได้
แล้วก็แสดงอิทธิฤทธิ์ได้กำหนดจิตใจผู้อื่นได้ค่ะ
สตรีผู้มีอิทธิฤทธิ์
มีประวัติว่าบางคนเดินไม่ได้นะเดินไม่ได้จากการที่เหมือนไป เหยียบพญาปลวกที่บ้านเพื่อจะปลูกต้นมะม่วงเงี้ย
ค่ะ
แต่พอไปถึงวัดอาวุธแม่อยู่ในรถหิวน้ำให้ลูกไปซื้อ ลูกกลับมาแม่หายตกใจลูกแม่เดินไม่ได้
ค่ะ
สักวันหนึ่งถามคนแถวนั้นเห็นแม่หนูไหมในรถเนี่ยเห็นเดินก็ตกใจแม่เดินได้ยังไงเจอทีแม่ขึ้นศาลากำลังกราบ คุณแม่บุญเรือนอยู่
ร่วมส่องอิทธิฤทธิ์ไปพร้อมกัน ใน ช่องส่องผี พุธนี้ 20:15 ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก ครอบครัวช่องส่องผีที่รักทุกท่าน วันนี้คุณสามารถสมัครเป็น YouTube Membership ของช่องส่องผีได้แล้ว เพียงกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยที่หน้าช่องบน YouTube มาร่วมสนุกและสนับสนุนช่องส่องผี กดสมัครทันที มา มาจอยกันจอยกัน มาสิมาสมัครด้วยกัน แล้วพุธนี้เจอกันนะจ๊ะ